สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งครับที่พายุเข้า ฝนตกหนักครับดูครับตอนนี้กำลังปล่อยตุ๊ตาออกจากบ้านดูสิพี่น้อง ดูสิกำลังออกมาได้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับ ออกมาได้ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ป่วนทันทีครับออกมาได้ครับไม่มีเดินครับ ถ้าออกมาได้นะจะไม่เดิน ดูครับ มาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว ไปเล่นอะไรกล้วยของแม่น่ะนะ มาเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับมาเหยียบกล้วยแม่เละหมดนะครับ หาเรื่องอย่างเดียว ไหนของหนูอยู่ไหน ดูสิขาหลังดูสิดูสิดูขาสิดูขาสิดูขาสิดูสิ <laughs> เธอไปหาก็ไปหาแม่เกด ไปหาแม่เกดไม่เจอ ไหนแม่เกดอยู่ไหนโอ้ย แม่เกดเขาไปอยู่ในโรงช้างวันนี้ โอ้ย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 ไม่อายเลย วิ่งไปไหนอ่ะ เอาขึ้นเอาแม่ไม่เอานั่นขึ้นก่อนอย่าไปยุ่งอะไรกับของแม่เหมยอ่ะ โอ้ยเนาะ นี่เอาใบบุญมานี่ใบบุญมากินตรงนี้ไม่ต้องมากินใกล้แม่ไปกวนแม่เขา นะครับ ออกมาได้นี่ไม่ฟังฟ้าฟังฝนอะไรออกมาเลยป่วนเลย จะไปไหน นี่อะไรอะไรอะไรอย่ามากวนพ่อไม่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 เล่นด้วยไม่ไม่ไม่มาโวยวายโวยวายใส่พ่อว่าหน่อยไม่ได้เลยดุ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 ว่าหน่อยไม่ได้มีน้ำโหมีน้ำโห มีน้ำโหด้วยนะมีการวิ่งมาใส่ด้วยนะ แหม ตัวเล็กๆเอ้ไม่เอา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 พ่อไม่เล่นไม่เล่น มีน้ำโหด้วยนะมีน้ำโหด้วยนะ ดูสิดูสิดูสิ ดูสิมีโมโหเอ้ไม่ให้ใครพูดไม่ให้ใครพูดพูดไม่ได้เดี๋ยวนี้พูดไม่ได้ ดูดูอย่าไปป่วนแม่เหมยแม่เหมย ดูสิดูสิพี่น้องดูสิไปเหยียบตะกร้าแม่ดูสิดูขาไปเหยียบตะกร้าแม่ดูสิพี่น้องดูสิ แม่เหมยดุมาหน่อยแม่เหมยดุมาหน่อยมันดื้อเนี่ยคนนี้เนี่ย ดื้อมากเด็กคนนี้เนี่ย คือออกมาได้ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นสุขอะไรนะพี่น้องออกมาก็จะหาของเล่นอย่างเดียวถ้าเป็นตัวกอเป็นเป็ดเลย ต้องหาพวก ของมีคมต้องเอาออกไกลๆเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าออกมาได้คือเขาไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับออกมาได้เขาจะซนอย่างเดียว เขาอยู่ในสภาวะซนอย่างเดียว เขาไม่ได้ฟังฟ้าฟังฝนอะไร กล้วยนี่ต้องปอกใส่กะละมังไว้แบบนี้เลยครับเพราะว่าปอกไม่ทันต้องปอกไว้ก่อนล่วงหน้าค่อยเอาออกมา อย่างนั้นจะไม่ถูกใจนะครับไม่ถูกใจ ก็จะมีน้ำโห ดูครับดูเห็นไหมคือไปหาของเล่นอ่ะ คือไม่ได้ มีงานมีการอะไรอ่ะ ออกมานี่ไม่เป็นงานเป็นการอะไรสักอย่างออกมาคือจะเล่นอย่างเดียว โอ้ไม่ได้ไม่ได้แหม แม่อย่าหลอกหนูแบบนี้ที่หัวใจหนูจะวายนะแม่นะ มันไส้ ถือลูกบอลสีส้มของใครไม่ให้ไม่ให้ลูกบอลของใครเดี๋ยวเสร็จหนูเดี๋ยวเสร็จหนู ลูกบอลของพี่ปราณีตส่งมาให้แหม
เพิ่มพลัง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะแกล้งเขาหน่อยเดี๋ยวแกล้งเขาหน่อย ไม่ให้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 
ลูกบอลใหม่ลูกบอลใหม่
อย่า
อุ้ยดูดีใจหนูได้
อย่าหวังว่าจะได้เล่นเอ๊ะดูขาหลังดูขาหลังดิดูขาหลังดิไหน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 เอ๊ะโอ้ยเสร็จแล้วทีเนี้ยเดี๋ยว ให้หนูสตาร์ทได้ก่อนเดี๋ยวไม่เหมยไม่เหมยไม่เหมยล็อกไว้ล็อกช้างชิงบอลไม่ใหญ่ลิงชิงไม่ใช่ลิงชิงบอลนะช้างชิงบอล ดูช้างชิงบอลนะทีนี้ ดูครับเป็นช้างชิงบอลพี่น้องดูใครอยากเคยเห็นช้างชิงบอลหรือเปล่ามาดูนะครับเคยเห็นแต่ลิงชิงบอล อันนี้เป็นช้างชิงบอลเป็นยังไงช้างชิงบอลเฮ้ยโมโหโมโหมีน้ำโมมีน้ำโมมีน้ำโมด้วยมีโมโหด้วยเอ๊ ให้เล่นแล้วให้เล่นแล้วให้เล่นแล้ว ให้เล่นแล้วให้เล่นแล้ว มาแล้ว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  เอ๊ ดูได้ลูกบอลใหม่ได้ลูกบอลใหม่แหมดูขาดูขาเข้าดูทำขาเข้าดูทำขาสิ ดูสิ ดูแม่ก็ถูแล้วสบายใจ โอ้ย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 อะไรอะไร
ลูกบอลใหม่ลูกบอลใหม่
ลูกบอลใหม่ยังไม่กล้าแตะต้องแรง มีการถนอมด้วยมีถนอมด้วย นะโอ้ยโอ้ยยังห่วงกล้วยยังห่วงกล้วยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไปแล้วไปไหนไปไหน นู่นมานี่ไปพังเข้าของ อุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยวิ่งมาแล้วอุ้ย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 อยู่ไหนอันนี้เป็นโต๊ะกี่ไหม อันนี้เหรอ
ไม่เคยกินหมดเด้
แหมก็ไม่เหมือนกิน ดื้อดื้อ ดื้อกี่ตนเดี๋ยวชนกล้องพ่อเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวพ่อดู นี่ครับดูครับดูครับดูความซนของเด็กดูความซนของเด็ก เฮ้ยไปมา แม่ไปเอาบอลมา เฮ้ย ดูครับมีน้ำโมมีน้ำโมมีโมโหมีโมโห ประมาณนี้ครับดูครับ มีของเล่นให้เล่นนะครับผม ดูครับดูใบบุญทำอะไรโอ้นอนทับนอนทับ โอ้ยก็หนูมันแบบนี้นะพ่อหนูก็ประมาณนี้แหละพ่อ หนูก็สนุกประมาณนี้ของหนูแหละพ่อ หนูไม่มีอะไรมากมายหรอกพ่อหนูก็ประมาณนี้แหละ ดูสิ ดูสิดูสิ ไม่รู้อะไรต่ออะไรถ้าออกมาได้เล่นอย่างเดียว ดูครับดูครับ มีไปแย่งแม่หมวยวิ่งตามแม่หมวยแล้วจะเล่นอย่างเดียวครับหาของเล่นอย่างเดียวนะครับ ซน ลายนี้ซนเป็นกรด ดูครับดูครับ ไม่ต้องห่วงเลยความซนเนี่ยอันดับหนึ่ง นะครับ มีความซนมากนะครับ นี่ลูกบอลลูกบอลไทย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  ไปแล้ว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  แหม ถ้าชอบออกมาวิ่งเล่นนะครับตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆก็จะพาออกมาวิ่งเล่นแบบนี้เป็นประจำครับเพราะว่า ฝนเนี่ยตกทุกวันครับช่วงนี้ก็เลยออกได้บ้างออกไม่ได้บ้างนะครับ นี่ครับดูตุ๊ตาของเราดูครับถอยมาถอยมา <laughs> ดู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 เสร็จแล้วทีเนี้ย <laughs> ช้างชิงบอล ไม่ใช่ลิงชิงบอลนะช้างชิงบอล ใบบุญชิงบอล เริ่มแล้วเริ่มเอื่อยๆเริ่มอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้ว มองแล้วอารมณ์ไม่ค่อยดูอารมณ์บอกว่า เขาดูนะพ่อแกล้งหนูเขาดูนะหนูจะแกล้งคืนให้เข็ดเลยเขาดูนะ เดี๋ยวรู้ว่าเป็นยังไงพ่อเดี๋ยวรู้ฤทธิ์เดชของหนู นะครับ แม่เหมยก็ผลิตน้ำนมอย่างเดียวครับแม่เหมยผลิตอย่างเดียวเลยครับ ทานอย่างเดียวอาหารของเรามีให้ทานแบบนี้ครับกองกันเบลเลอร์เบอร์เทอร์แบบนี้ครับนี่ครับ เรามีอาหารให้ทานแบบนี้เลยไม่ต้องห่วงครับอาหารของเราเยอะครับเยอะ ทานอย่างเดียวครับ อัดเข้าไปเต็มที่ นี่คือเด็กหญิงใบบุญจอมซน เป็นช้างที่ซนมาก นะครับในเขตที่นี่ก็ใบบุญอยู่อันดับต้นๆนะครับเรื่องความซนอ่ะ ดูสิดูขาสิดูขาสิดูขาสิ มันทำอะไรกับแม่หมวยเนี่ย ดูสิพี่น้องดูตอนนี้เขากำลังกินอาหารอยู่ครับตอนอาหารเช้า แม่หญิงกำลังทานอาหารเช้า
โอเคโอเค
เดี๋ยวนี้ถ้าใส่วิตามินซีจะรู้ด้วยนะ แกะทิ้งนะ ไม่ค่อยอยากกินยาดูขาหลังขาหลังดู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 กินแล้วเตะเขาด้วยมีเตะด้วยนะมีเตะด้วยนะดูโมโหโมโหดูดูดูไปทำอะไรแม่หมวยไปทำอะไรโกรธเท่าไปทำอะไรให้โมโหเท่าฮะ ทำอะไรลูกสาวพ่อโมโหเนี่ย โอ้ไปใส่วิตามินโมโหถอยเตะเลยแหม ไม่รู้ว่าใครให้กินไม่ให้กินเลยนะเธอเนี่ย แหมอย่านะใบบุญนะไม่รู้บุญคุณเลยนะช่วงนี้นะ จ้าเนี่ยครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมครับชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปน่ารักของเด็กหญิงใบบุญมีถอยเตะมีถอยเตะ ดูดูดูถอยเตะถอยเตะไงถอยเตะ ดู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  มีแม่คอยโอ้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 ยมีน้ำโหมีน้ำโหแล้วตอนนี้มีน้ำโหด้วยนะไม่ธรรมดานะตอนนี้นะ
ให้แม่เหมยกินนะ
ไม่เหมยไม่เหมยแย่งใบบุญแล้วไม่เหมยแล้ว แม่เหมยแล้วแม่เหมยแล้ว
แล้วแม่เหมยแล้ว
เฮ้ยแม่เหมยไปแล้วแม่เหมยไปแล้วให้แม่เหมยกินเลยให้แม่เหมยกินเลย
เอาเหมยเอาเหมยเอาเหมยเอา
มานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้จะให้แม่เหมยได้ไงของหนูจะให้แม่ได้ยังไงของหนู เด็กซนเด็กซน เขาบอกว่าเด็กซนคือเด็กฉลาดแต่ใบบุญไม่ใช่เด็กฉลาดเด็กมึน โอ้ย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 แม่เตะเข้าไปงั้นก็เย่สิเย่สิหนูเข้าโอ้ยไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอ้ยมีถอยหน้าถอยหลังเดี๋ยว โวยวายแล้วโวยวายแล้วโวยวายแล้วโอ้โหโวยวายแล้วโวยวายใหญ่แล้ว โวยวายโอ้ยตะกร้าตะกร้าแม่มวย เหยียบหักแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วตะกร้าแตกเร็วเร็วเร็ว ดูครับดูครับโอ้แม่หมวยแม่หมวยแม่หมวยวิ่งตามเลยเป็นห่วงลูกไปแล้วไหนไปทางไหนแม่วิ่งมาฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแม่วิ่งฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ เนี่ยครับ ไอ้แม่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถอยมือถอยมามามาถอยใส่ไฟสาว ถอยมามา มานี่เร็วมานี่เร็วลูกเลย เนี่ยครับวิ่งอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งเข้าไปแล้วแม่เหมยรีบตามเลยไปตามหาแม่เกด ขอบคุณ FC ทุกท่านครับในการติดตามรับชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยสวัสดีครับ